นับภาษาอะไรวะคาราบาวยังลืมคอร์ดเพลงตัวเองเลย
นะโมพุทธายะ มหามงคล เมตตามหามงคลแด่สาธุชนและศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหลกันมาทำบุญพรหลวงพ่อคูณขอให้รวยให้รวย ในจันงดเขียวระบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละลาทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจลดค่าเด็กผู้หญิง กันรวมกันเป็นหนึ่ง เอาพอยัง จึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตูมตามปืนไทยแตกเหลือแต่ดาวเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืน
ลูกหิน
ลูกหิน
อะไรนะฮะ ใครใครใครร้องโอ๊ะเลย เรียนเข้าไปลูกถึงลูก
ลูกจะเรียนโรงเรียนวัด
พี่แอ๊ดแกอุทานเลยเพราะว่าแกเป็นคนขึ้น intro
ลูกหิน
ลูกหิน
กูจำไม่ได้
เดี๋ยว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 นะต่อให้บัณฑิตมาห้าคนก็เอาไม่อยู่เพราะอะไรไหมพี่แอ๊ดบอกว่ากูจำไม่ได้
กูตัวใครตัวมันด้วย
เฮ้ยใครช่วย search คอร์ดใน chord tab หน่อยสิว่าว่าเพลงลูกหินเล่นยังไง
เอาเอาเพลงง่ายๆไหม
เอาเพลงอะไรให้มันง่ายง่ายหน่อย
เพลงของเพลงของวงอะไร
อันนี้อันนี้ง่าย เรื่องนี้จะเป็นกำลังใจให้กับผมเลย
ยังไง
เฮีย
เก็บเก็บมา
หลายครั้งที่ผมทำงานแล้วมันก็มีความผิดพลาดเราก็รู้สึกโทษตัวเองว่าเฮียกูเป็นมืออาชีพทำไมกูผิดพลาดหลังจากนี้ผมจะบอกตัวเองนับภาษาอะไรวะคาราบาวยังลืมคอร์ดเพลงตัวเองเลย ไม่นั่นแปลว่าใครๆก็ผิดได้อะใช่ไหมเพราะสี่สิบปีคาราบาวเพลงมีเป็นพันถูกไหมฮะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดติดตาม
ผลงานของศิลปินวงคาราบาวได้ในช่องทางนะครับ
Freshairfestivalofficial
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ
เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา
ที่นี่เท่านั้น
รับรองมีแต่สิ่งดีๆครับเจอกันครับ
อืมเขียนเขียนเขียนภาษาอังกฤษได้ไหม